สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บจะชวนเพื่อนๆทำไดฟุกุชาเขียวสตรอเบอรี่ไส้ถั่วแดงค่ะ จะไปซื้อแพงทำไมในเมื่อวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ ไดฟุกุเป็นขนมที่อร่อยแบบลงตัวนะคะ มีแป้งเหนียวนุ่มห่ออยู่ข้างนอก มีความหวานของไส้ถั่วแดงตัดกับความหวานอมเปรี้ยวของสตรอเบอรี่ อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ผัดแป้งนวลกันก่อนนะคะ ใส่แป้งมัน แปดสิบ กรัม ลงไปผัดไฟอ่อนๆค่ะ ผัดประมาณ สี่ถึงห้า นาทีค่ะ แป้งเขาก็จะสุกแล้ว วิธีการสังเกตก็คือถ้าแป้งสุก เขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาผัดไปเขาก็จะกระจายตัวค่ะ เห็นไหมคะ ตอนแรกเขาจะเป็นก้อนค่ะ พอผัดเสร็จแล้วพักไว้เลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวโพด น้ำตาลป่น น้ำ แป้งมัน หรือแป้งนวลนะคะ ถั่วแดงกวน ผงชาเขียว และสตรอเบอรี่ค่ะ เราจะมาเด็ดขั้วสตรอเบอรี่ออกก่อนนะคะ แล้วเราจะห่อสตรอเบอรี่ด้วยถั่วแดงกวนค่ะ ห่อเอาไว้ก่อนเลยค่ะ ถั่วแดงกวนก็แล้วแต่นะคะว่าชอบความหนามากหรือหนาน้อยแล้วแต่เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถซื้อแบบสำเร็จรูปได้เลยนะคะ หรือจิ๊บมีวิธีการกวนไส้ถั่วแดงให้ อี พี ห้าสิบแปด ค่ะ ทำเองก็จะอร่อยถูกปากนะคะ ความหวานตามเราต้องการเลยค่ะ ว่าเราชอบหวานมากหรือหวานน้อย แต่ถ้าซื้อทานเนี่ย หรือซื้อแบบสำเร็จนะคะ ค่อนข้างจะหวานมากๆเลยค่ะ สำหรับจิ๊บหวานเกินไปค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆเอาไว้นะคะ แล้วก็ห่อสตรอเบอรี่ค่ะ ทำให้เป็นแบนๆแล้ววางสตรอเบอรี่เข้าไปด้านใน ห่อให้มิดค่ะ ทำไปให้หมดเลยนะคะ ต่อไปเรามาทำส่วนของแป้งกันค่ะ แป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลป่น แป้งข้าวโพดจะช่วยให้ความเหนียวอยู่นานขึ้นนะคะ คือไม่คืนตัวง่ายค่ะ อยู่ได้หลายวันก็ยังเหนียวนุ่มอยู่นั่นเองค่ะ ผงชาเขียว ผงชาเขียวของจิ๊บค่ะ เป็นแบบชงทานนะคะ ไม่ได้เป็นแบบไว้ทำสำหรับเบเกอรี่สีก็เลยไม่สวยค่ะ แต่รสชาติหอมอร่อยเหมือนกันค่ะ ก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เทน้ำเปล่าลงไป สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ให้แป้งไม่จับตัวกันเป็นก้อนให้เนียนเลยค่ะ พอเนียนเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไปเข้าไมโครเวฟค่ะ ครั้งละหนึ่งนาทีค่ะ เราก็จะเอาออกมาปาดขอบนะคะ หรือคนให้เข้ากันค่ะ แล้วเอาไปเข้าอีกหนึ่งนาทีค่ะ แล้วเอาออกมาคนปาดขอบเหมือนเดิมค่ะ ครั้งแรกจะเอาเข้าสองนาทีเลยก็ได้นะคะ แต่ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่เนี่ยต้องเข้าทีละนาทีค่ะ รอบที่สามค่ะ เอาเข้าอีกหนึ่งนาที แล้วก็มาคน จริงๆก็ได้แล้วนะคะ แป้งของเราเริ่มเหนียวขึ้นแล้วค่ะ พอแป้งสุกนะคะ ชาเขียวของจิ๊บสีก็จะเข้มขึ้นสวยขึ้นค่ะ จิ๊บจะเอาเข้าอีกรอบนึงนะคะ อีกรอบที่สี่ หนึ่งนาทีค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปคลุกกับแป้งนวลค่ะ เขาจะเหนียวนิดนึงค่ะ จะทำยากนิดนึง พอคลุกแป้งนวลเสร็จแล้วก็ตัดให้เป็นก้อนค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่สตรอเบอรี่นะคะว่าเราจะตัดแป้งก้อนขนาดไหน จิ๊บจะดูที่สตรอเบอรี่ค่ะ ว่าสตรอเบอรี่ของเราลูกใหญ่แค่ไหนเราก็จะตัดแป้งให้ใหญ่กว่าสตรอเบอรี่นิดนึงค่ะ เวลาห่อเขาจะได้ออกมาหนาพอดีสำหรับจิ๊บนะคะ พอตัดเป็นก้อนเสร็จแล้วเราก็จะมาคลึงแป้งให้เป็นแบนๆค่ะ ก็คลึงไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะได้แป้งแบนๆประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ก็ใส่ไส้ถั่วแดงเข้าไปข้างใน ห่อปิดให้มิดค่ะ พอปิดมิดแล้วนะคะ เราก็จะบีบแป้งค่ะ ให้ติดกันให้มิดนะคะ แป้งเขาจะมีความเหนียวอยู่ข้างใน เราต้องบีบให้เขาให้ความเหนียวนั้นมาติดกันค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไดฟุกุของเรา ทีนี้ก็ทำไปให้หมดเลยนะคะ แป้งสูตรนี้จิ๊บทำถ้าสตรอเบอรี่ไซส์กลางของจิ๊บนะคะ ได้ประมาณ ยี่สิบ ลูกค่ะ แต่จิ๊บมีสตรอเบอรี่ สิบห้า ลูก จิ๊บเลยทำได้ สิบห้า ก้อนค่ะ แป้งเหลือด้วยค่ะ ถ้าสตรอเบอรี่ไซส์เล็กหรือห่อถั่วแดงไม่หนามาก ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ชิ้นเลยค่ะ แล้วแต่ขนาดของไส้ของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไดฟุกุชาเขียวสตรอเบอรี่ไส้ถั่วแดงค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เราจะมาดูด้านในกันนะคะ แป้งของจิ๊บไม่หนามากนะคะ ถ้าใครชอบแป้งหนาๆนุ่มๆก็สามารถทำเป็นชิ้นใหญ่กว่านี้ได้ค่ะ คือตัดแป้งให้ได้น้ำหนัก เท่ากับสองเท่าของสตรอเบอรี่ค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ